สวัสดีครับ เย็นย่ำค่ำนี้อยู่กับนิสสันนาวาร่านะฮะสีทองแบบนี้เลยนะฮะสำหรับคันนี้เรามาดูงานติดตั้งนะครับสำหรับวันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มต้นที่หลังคาเลย main หลักนะครับเป็นหลังคา Carryboy นะฮะ จากค่าย Carryboy รุ่น G3 นะครับเป็นหลังคาตรงรุ่นนะฮะออกแบบตรงรุ่นเลย ติดตั้งพร้อมถาดหลังคาด้านบนนะครับเรียกว่า Carryboy 550N 1 คูณ 1 เมตรนะครับตัวนี้ฮะ ความแตกต่างของ G3 แตกต่างจากรุ่นอื่นๆยังไง G3 จะสามารถล็อกผ่านรีโมทพร้อมกับมีไฟหรี่และไฟเบรกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างล็อกผ่านรีโมทให้ดูฮะ นี่ฮะล็อกผ่านรีโมทเดิมตัวรถฮะ ไม่สามารถเปิดได้นะครับโอเคคลายล็อกฮะ เปิดได้ปกตินะฮะ มาดูด้านในฮะ ด้านในไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะ เบาะญี่ปุ่นพร้อมกับแอร์แขวนนะครับ เริ่มต้นที่ด้านบนก่อนเลยนะฮะ เป็นแอร์แขวนจากค่าย Carryboy 12,000 BTU นะครับ เย็นฉ่ำแน่นอนนะฮะ แถมฟิล์มไปด้วยรถคันนี้นะฮะ แถมฟิล์มไปด้วยด้านข้างนะครับ ฟิล์มมีมากับตัวหลังคาเลยสวยๆเลยนะฮะ เป็นหลังคามือ 2 สภาพมือ1นะฮะรุ่น G3 พร้อมกับแอร์ใหม่นะฮะ อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นแอร์ใหม่ แล้วก็เบาะใหม่นะครับ แอร์จากค่าย Carryboy นะครับ 12,000 BTU เป็นแอร์ใหม่นะครับ พร้อมกับด้านในยังมี นี่ฮะ ซ้ายขวายังมีลำโพงคู่หนึ่งนะฮะ สามารถฟังเสียงเพลงจากด้านหน้าพร้อมกันได้เลยกับด้านหลังนะครับ โอเคนะฮะ มีที่วางแก้วน้ำนะครับสำหรับเบาะญี่ปุ่นนะครับสวยๆ เบาะญี่ปุ่นนี่เลือกเป็นสีเทานะฮะ เป็นสีเทาอ่อนนะครับ ตัดลายนะครับ แบบนี้สวยๆนะฮะ ความหนาประมาณ 4 นิ้วนะฮะ นั่งนอนสบายนิ่มๆเลยนะฮะ เดินทางไกลไม่ปวดหลังฮะ นั่งเหยียดได้เลยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำสำหรับด้านหน้านะครับ 4 จุดนะฮะ ที่วางแก้วสำหรับขวด 1.25 ลิตร อีก 2 จุดเป็น 6 จุดนะฮะ งานสวยๆ ไฟ LED ฮะ ผ้าหลังคาใหม่กริบในสภาพมือหนึ่งจริงๆฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวจะล็อกอีกทีฮะ เดี๋ยวช่างจะปิดให้ดูฮะ นี่ฮะ ไฮไลท์ตรงนี้ตรงไฟนี่ฮะ สวยมากครับ G3 ปิดแล้วฮะ ปิดครับ ล็อกผ่านรีโมทฮะ กรึบเรียบร้อยฮะ นี่ฮะ ล็อกพร้อมตัวรถเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งอยู่นะฮะ หลังคา G3 นะครับ แบบนี้สวยๆ พร้อมแร็คหลังคา พร้อมเบาะญี่ปุ่น พร้อมแอร์แขวนนะครับ จบที่นี่ที่เดียวเลยนะฮะ ใช้เวลาติดตั้ง 1 วันเต็มฮะสำหรับคันนี้นะฮะ เดินระบบทุกอย่างครบเลยนะฮะสำหรับใครสนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ สวัสดีครับ